สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ ร้อยแปด Story ได้รวม แปด ดาราเด็กที่ไม่ใช่ลูกดาราคนบันเทิงแต่ดังมากมาให้ทุกท่านได้ชมกัน จะมีนักแสดงเด็กคนไหนกันบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่นักร้องและนักแสดงเด็กอย่างน้องพลับ จุฑาภัทรที่มีผลงานเพลงฮิตสุดโด่งดังในยุคนั้นอย่างเพลงใครๆก็ไม่รักผม คุณครูครับ และผลงานในวงการบันเทิงอีกมากมาย ปัจจุบันน้องพลับก็ได้ห่างหายไปจากวงการบันเทิง และหันไปทำธุรกิจของครอบครัวแล้วนั่นเองครับ มาต่อกันที่นักแสดงเด็กอย่างน้องใยไหม ชินารดี ดาราเด็กตาโตแก้มป่องที่แจ้งเกิดจากโฆษณาครีมอาบน้ำและโด่งดังเป็นที่รู้จักอย่างมากจากบทไข่ตุ๋นในละครเรื่องลิขิตเสน่หาและละครมากมายอีกหลายเรื่องให้เราได้เห็นกันอยู่บ่อยครั้ง ปัจจุบันน้องใยไหมก็กำลังจะมีผลงานให้เราได้ชมกันเร็วๆนี้นั่นเองครับคุณผู้ชม ต่อมาที่นักแสดงเด็กลูกครึ่งอย่างน้องมาเรียทิพย์รดา สาวน้อยมากความสามารถที่แจ้งเกิดจากละครดวงใจพิสุทธิ์และเป็นที่โด่งดังอย่างมากจากละครเรื่องตุ๊กตาผีที่รับบทเป็นคุณหนูแป้งล่ำและละครอื่นๆอาทิเช่นแต่ปางก่อนและเสน่ห์รักต้องมนต์นั่นเองครับ มาต่อกันที่นักแสดงเด็กอย่างน้องยอร์ช ยงศิลป์ดาราเด็กผู้ที่โด่งดังจากละครเรื่องทองเนื้อเก้าที่รับบทเป็นวันเฉลิมรุ่นสามปัจจุบันหนุ่มน้อยคนนี้เป็นที่รู้จักกันอย่างมากในวงการบันเทิงเรียกได้ว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแฟนคลับอยู่ทั่วทุกที่ต้องบอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งหล่อนั่นเองครับ ถัดมาต่อกันที่นักแสดงเด็กอย่างน้องพลอย ภัชธรที่เป็นที่รู้จักกันดีในภาพยนตร์เรื่องความสุขของกะทิที่รับบทเป็นน้องกะทิและละครอีกมากมายหลายเรื่องแถมตอนนี้น้องพลอยยังมีผลงานละครเรื่องไฟสิ้นเชื้อที่กำลังออนแอร์อยู่ตอนนี้นั่นเองใครที่ยังไม่ชมต้องรีบไปชมแล้วนะครับคุณผู้ชม ไปต่อกันที่นักแสดงเด็กอย่างน้อง แม็ค ณัฐพัชร์นักแสดงเด็กมากความสามารถจากละครเรื่องทองเนื้อเก้าที่รับบทเป็นวันเฉลิมรุ่นสองและโด่งดังเป็นที่รู้จักกันอย่างมากเลยทีเดียวครับ ถัดมาที่นักแสดงเด็กอย่างน้องอันดากุลธีลาที่ตีบทแตกในละครเรื่องพรพรหมอลเวงแถมน้องอันดายังมีผลงานล่าสุดที่เพิ่งจะจบไปในบทบัวเกียงจากละครเรื่องกลิ่นกาสลองและก็ทำให้น้องอันดาเป็นที่พูดถึงกันไม่หยุดและเป็นที่โด่งดังอย่างมากเลยทีเดียวครับ ปิดท้ายกันที่นักแสดงเด็กอย่างน้องอินเตอร์รุ่งรดา ที่เป็นที่รู้จักกันอย่างมากจากละครเรื่องเมีย สองพันสิบแปด ที่รับบทเป็นนูดา รวมไปถึงซิทคอมที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนดูอย่างสุภาพบุรุษสุดซอย และเป็นที่โด่งดังสุดๆในตอนนี้ ต้องบอกเลยว่าเก่งไม่แพ้นักแสดงรุ่นพี่เลยครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ